วันนี้ก็มา เที่ยวชมธรรมชาติหลังจาก เก็บเกี่ยวข้าว เสร็จแล้วนะก็ญาติโยมก็ได้เอาเป็ดมาลง ให้หากินแบบตามธรรมชาติ ก็ดู อิสระไปอีกแบบหนึ่งของการดำรงชีวิต ของสัตว์โลก ที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่สำคัญก็คือไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันและไม่เบียดเบียน ตัวเองให้เกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อน นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาส ในการ เที่ยวชมของธรรมชาติในวันนี้ เข้าหน้าหนาวพอดี วันที่2 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นี้นะครับ ครับช่วงนี้ก็ทาง สวนธรรมมิกราช ก็ได้ทำการปักธงเพื่อเตรียมงาน ใน การเผยแผ่ธรรมะกึ่งพุทธกาลในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของผู้มีความสนใจในการสร้าง หนังสือธรรมะหรือหนังสือพระไตรปิฎกกึ่งพุทธกาล เพื่อ หมุนรอบธรรมจักร ของเรา ในธรรมะกึ่งพุทธกาลนี้นะครับญาติโยมทั้งหลายก็มีความสนใจ จะร่วม บุญ ก็สามารถร่วมได้ในเพจ มหาวิทยาลัยธรรมิกราช อำเภอชุมพล จังหวัดสุรินทร์ได้ นะครับ ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์ก็ ช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือ นะครับก็เพื่อเตรียมงาน ในครั้งนี้ก็เพื่อสร้างความสามัคคีผลักดันดวงจิต ตลอดญาติโยมทั้งหลายให้เข้าถึงธรรมะกึ่งพุทธกาล ในครั้งนี้ก็เพื่อให้เรา ได้เห็นว่า พระพุทธศาสนานั้นมีความสำคัญและมีประโยชน์อย่างไรกับ ประชาชนของชาวพุทธหรือสัตว์โลกทั้งหลายที่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา เพื่อ นำธรรมะต่างๆเข้ามาขัดเกลาจิตใจของเรา ครับก็บริเวณการปฏิบัติธรรมก็ยังไม่มีอะไรมากตอนนี้กำลังพัฒนา ไม่ว่าอาคารและที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสงฆ์ตลอดผู้เข้ามาปฏิบัติธรรม หากมีความสนใจแล้ว พร้อมที่จะสละทางโลกเข้าสู่ทางธรรม ก็จะ พัฒนาจิตใจให้เราได้มองเห็นอะไรหลายๆอย่าง นอนกลางดินกลาง ทรายได้ด้วย จิตใจอันบริสุทธิ์โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนหรือว่า ไม่ติดสุขเกินไปติด ความสะดวกสบายมากเกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นผู้สละแล้ว ในการออกบวชหรือว่าการ เข้ามา ปฏิบัติธรรม ในสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะสวนธรรมิกราชของเราใน จังหวัดสุรินทร์ นะครับก็ใครมีความสนใจก็เข้าไป ดูทาง YouTube ได้ศึกษาข้อมูลต่างๆได้ นะครับ บริเวณโดยรอบตรงนี้ก็เป็นลานปฏิบัติธรรม ที่เราได้สละปัจจุปัจจัยมาก่อสร้างเอาไว้ เพื่อรองรับเข้ามาปฏิบัติธรรมศึกษาพระธรรม ธรรมะกึ่งพุทธกาล ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นบุญกุศลอันสูงสุด นะครับ อานิสงส์เหล่านี้จะ หนุนนำพาให้เราได้ พบแต่ความสุข ในชีวิตตราบใดที่เรายังไม่ถึง ซึ่งพระนิพพานยังไม่หลุดพ้นจาก กิเลสตัณหาความลุ่มหลงสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองบุญเหล่านี้ก็จะ ส่งผลให้เรา ไปทุกภพทุกชาติตามความปรารถนาแรงอธิษฐานของเราที่ตั้งจิตเอาไว้ นะครับแต่ว่าก็ อยู่ที่ดวงจิตจะมองเห็น ประโยชน์สิ่งนี้มากน้อยแค่ไหน ครับก็เข้ามาในอาคาร ก็จะเป็นพระพุทธรูปปฏิมากรทั้งหมด9พระองค์รวมพระพุทธเจ้าน้อยก็10พระองค์ครับเป็นผู้นำธรรมะกึ่งพุทธกาล ในครั้งนี้เพื่อนำไปเผยแผ่ให้แก่ประชาชนผู้มีความสนใจเข้ามาศึกษา หลักธรรมที่สูญหายที่ว่าพระพุทธองค์ยังเผยแผ่ยังไม่ครบ ก็นำมาเผยแผ่ในธรรมะเป็นธรรมะกึ่งพุทธกาล ในครั้งนี้ ก็เพื่อช่วยเหลือ สัตว์โลกทั้งหลายให้เข้าถึงธรรม รู้ ความเป็นจริงในการใช้ชีวิตการดำรงชีวิต ในยุคปัจจุบันนี้ที่ เต็มไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาหล่อเลี้ยงให้ จิตใจนั้นลุ่มหลงหรือว่า ก่อเกิดแห่งตัณหาราคะสิ่งต่างๆที่จะกอบโกยให้เกิดโทสะความ โกรธความหลงต่างๆที่จิตใจยังยึดติดอยู่ ก็จะทำให้เรามีแต่ความทุกข์ความเร่าร้อน หากจิตใจบุคคลใดที่จะเข้ามาศึกษา ปฏิบัติธรรมสละเวลาอันมีค่าของท่านเพื่อสร้างเสบียงทิพย์ ไว้ในภพชาติต่อไป แม้ชาตินี้เรายัง เป็นผู้ยัง มีความหลง ต่อทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆก็ดี สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เขาหยิบยื่นมาให้เรามี หน้ามีตาเชิดหน้าชูตาในสังคม ก็ล้วนเป็นสิ่งจอมปลอมเป็นสิ่งที่สมมติขึ้นเราไม่สามารถที่จะ เอาติดตัวไปได้ ดังนั้น เราก็จะใช้หลักธรรม ของพ่อหลวงก็ได้ นะถือว่า ใช้เศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้มันก็เข้า ใน ธรรมะกึ่งพุทธกาลก็คือให้ลดละตัณหาความลุ่มหลงสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองนี่ก็จะทำให้เรามองเห็น สภาวะการใช้ชีวิตมากขึ้นว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน สิ่งที่เราขวนขวายมามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนทุกข์ต่อร่างกายสังขารก็ดี ทุกข์ กับ เลี้ยง ร่างกายสังขารบุคคลอื่นก็ดีไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้ ก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับเราได้ ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์อย่างอื่น ที่เราขวนขวายเอามาให้ ชีวิตมีความสุขในแต่ละวันเท่านั้นเองนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะหาความสุขที่แท้จริงได้ ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจาก ความทุกข์ได้ นั่นก็หมายถึงว่าบุคคลที่ยังมืดบอดอยู่ ยังมีความลุ่มหลงใน ทางโลก ในสังคมที่ มีแต่กิเลสตัณหา ราคะสิ่งต่างๆที่เข้ามาสุมจิตใจให้เศร้าหมอง แม้เราจะมองเห็น ทางออกแต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไข สิ่งเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน บางคนอาจจะหาทางออกไม่ได้ ก็จะไปหลงกับ สิ่งที่ตนยึดว่าทำไมคนไม่สนใจ ทำไมคนไม่รัก ทำไมไม่มีใครช่วยเหลือ ก็จะไปหลงกับสิ่งที่หาทางออกฆ่าตัวตายบ้างอย่างนี้ อันนั้นก็ไม่ใช่ที่จะเป็นทางออกที่แท้จริง ดังนั้นบุคคลใดที่หาทางออกไม่ได้ ไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองขาดสับสนก็ดีนะครับ ทางวัดทางศูนย์ปฏิบัติธรรมมิกราชแห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่จะเข้ามาศึกษาพระธรรม มาประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม พร้อมที่จะนำธรรมเข้าสู่จิตใจของเรา เพื่อปรับสภาวะจิตใจของเราให้เกิดแสงสว่างที่มันมืดบอดมานานแสนนาน ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติก็ตาม ก็จะทำให้เรามีแต่ความทุกข์ ดังนั้นอาตมาภาพ พระบุญรอด โกยโต ก็จะขอชักชวนญาติโยมทุกๆท่าน โดยไม่มีประมาณนะครับ ก็เข้ามาถือศีลปฏิบัติธรรม ดีกว่าเอาเวลาไปกินเหล้าเมายา ดีไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์โดยไม่เกิดประโยชน์นะครับ เราเอาทรัพย์เหล่านั้นที่หามาได้มาแปลเป็นอริยทรัพย์ภายใน เพื่อติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ แม้ใครจะบอกว่ายุคสมัยแปรเปลี่ยนไปแล้ว บุญบาปไม่มี นั่นก็ถือว่าจิตของท่านยังมืดบอดอยู่นะครับ หากร่างกายท่านยังมีความแก่ชรา ยังมีความหิวโหยอยู่ ยังมีความต้องการทรัพย์สินเงินทองอยู่ นั่นก็หมายถึงว่าท่านยังมีกิเลสตัณหา ยังมีความแก่ชรา เจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ถ่ายทอดเอาไว้ ให้เราได้ศึกษา ได้พิจารณามองเห็นธรรมในร่างกายสังขารของเรานี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งที่ไม่ยั่งยืน ดังนั้นบุคคลใดที่เข้ามาได้ยินเทปนี้ ได้ยินคำอธิบายชักชวนในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ดวงตาเห็นธรรม เข้ามาหาความพ้นทุกข์จากวัฏสงสารนี้เพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอเจริญพร